five minutes podcast brought to you by Lunio ที่นอนยางพาราภาษานวัตกรรม NASA Feel the float นอนเบาสบายเหมือนไร้แรงโน้มถ่วง พิเศษสำหรับผู้ฟัง Mission to the Moon Podcast เมื่อซื้อที่นอนรุ่น Lunio Gen ทรี Pro รับส่วนลดสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาท พร้อมของแถมมากมาย เท่านั้นยังไม่พอเพียงใช้โค้ดส่วนลด Lunio ไฟว์ เมื่อซื้อสินค้าทางเว็บไซต์หรือทางเพจ Facebook Lunio ลดเพิ่มทันทีอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เท่านั้น สวัสดีครับ five minutes นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้เนี่ยเอ่อมันมีบทความอันนึงนะฮะที่เขียนถึง Alan Watts Alan Watts ที่เป็นนักปรัชญานักเขียนเป็นนักเคลื่อนไหวนะฮะชาวอังกฤษซึ่งดังมากทีเดียวนะฮะแล้วก็ ก็มีบทบาทสำคัญอะในช่วงมันช่วง หกสิบ เจ็ดสิบ แถวๆนั้นนะฮะ บทความนี้เขาก็พูดถึงเรื่องว่า แนวคิดในการในการใช้ชีวิตของเขาอะเออว่าเราควรมีอะไรที่เราสามารถเรียนรู้ได้บ้างนะฮะ ข้อแรกเขาบอกว่า find meaning in the ordinary อืมนะฮะ คือ หาความหมายกับเรื่องทั่วๆไปนะฮะ ซึ่งผมจริงๆผมว่านี้เนี่ยนะยิ่งอายุเยอะขึ้นเนี่ยนะฮะแล้วก็ อ่านหนังสือนิ้วกลมเยอะๆนะ <laughs> ก็จะรู้สึกแบบนี้จริงๆอันนี้เป็นที่พูดจริงไม่ได้แซวเพื่อนนะฮะคือผมรู้สึกจริงเออผมอ่านหนังสือนิ้วกลมเยอะแล้วผมก็ชอบคำนี้มากเลยนะแล้วมันก็เป็นเรื่องเดียวกับที่ Alan Watts พูดอะคล้ายๆกันว่าคุณต้อง คือคุณต้องหา ความสุขกับเรื่องธรรมดาธรรมดาเดี๋ยวนี้วันนี้ให้ได้นะครับ ไม่รู้ทุกท่านตอนนี้ฟัง five minutes อยู่ที่ไหนทำอะไรกันอยู่แต่ว่าถ้าท่านกำลังรู้สึกกังวลใจอะไรอยู่รู้สึกไม่สบายใจรู้สึกเหมือนมันมีอะไรสักอย่างอยู่รถติดอยู่เปล่าก็ไม่รู้หรืออะไรเนี่ยนะฮะ ลองดูซิว่ามันมีอะไรแถวๆนั้นที่คุณทำอยู่หรือกำลังจะทำที่มันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาเราจะไม่นึกถึงมันเลยก็ก็ตามเนี่ยนะฮะ แต่มัน มันมีความหมายและสร้างความสุขให้กับคุณได้ จริงๆอันเนี้ย เป็นทักษะแปลว่าวันนี้คุณมองมันคุณจะรู้สึกมันเฉยๆสมมติสมมตินะผมยกตัวอย่างสมมติว่าคุณกำลังกินกาแฟอยู่แล้วกันนะนะฮะ แล้วคุณจะแบบโอ้โหเราจะ appreciate กาแฟแก้วนึงมากเลยวันนี้คุณอาจจะไม่รู้สึกหรอก นะฮะแต่ว่า พอคุณเริ่มฝึกเรื่อยๆเนี่ยคุณจะเริ่มมองเห็นเรื่องพวกนี้มันอาจจะไม่ใช่กาแฟก็ได้มันอาจจะเป็นดอกไม้ที่อยู่ในสวนที่คุณกำลังเดินอยู่นะฮะ อาจจะเป็นอาหารเที่ยง คือบางทีเราจะกินอาหารเที่ยงโดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อยเพราะเราก็รีบๆกินไปงั้นๆนะฮะ อาจจะเป็นแมวที่มันหลงมาอยู่ที่ออฟฟิศอะไรแบบนี้ที่มันน่ารักคือเออพวกเนี้ยนะฮะมันก็จะช่วยชีวิตเนี่ยมีค่ามีความหมายมากขึ้น และอันหนึ่งที่เขาเขียนในบทเนี้ยนะเขาบอกว่าการเดินเออทำไมนักปรัชญาเนี่ยชอบพูดถึงเรื่องการเดินเยอะนะผมสังเกตแล้วผมอ่านมาหลายคนนะฮะคือทุกคนจะพูดถึงไอ้การเดินหมดเลยนะฮะการเดินเดินชมเมืองชมสวนชมหรือเดินไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะ ผมคิดว่ามันมี mechanic บางอย่างนะที่ ที่มันช่วยนะฮะเดี๋ยวนี้ผมก็เดินเยอะนะฮะแล้วผมเลือกเดินข้างนอกเลยคือไม่ได้เดินเครื่องอ่ะผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เป็นธรรมชาติมาก อย่างบางวันเนี่ยผมอย่างเมื่อเช้าเนี่ยผมก็ยกยกเวทนะเล่นฟิตเนสเสร็จนะฮะ แล้วก็ ตอนแรกว่าจะเดินเครื่องเพราะมันอยู่ในฟิตเนสอยู่แล้วใช่ไหมแต่คิดไปคิดมาเอ้ยออกไปเดินข้างนอกดีกว่าแล้วมันเสียเวลามากกว่าหน่อยนึงเพราะมันต้อง ต้องเอ่อต้องไปหาที่ที่มันปลอดภัยที่จะเดินใช่ไหมกรุงเทพเนี่ยคุณไปเดินสุ่มสี่สุ่มห้า บนถนนโดนรถชนแหงนะฮะ เอ่อก็ต้องไปเดินก็ต้องไปหาต้องไปสนามกีฬาไปเดินไงแต่รู้สึกว่าเออไปเดินแล้วมันมันดีอะนะฮะ คือคือมันต้องเล่าอย่างนี้ว่า อย่างบ้านผมเนี่ยซอยบ้านผมเนี่ยมันไม่มีฟุตบาทนึกนึกภาพซอยเก่าๆออกนะที่มันไม่มีฟุตบาทเนี่ย พอมันไม่มีฟุตบาทเนี่ย คือการเดินคือบนถนนเลยอะฮะซึ่งมันก็เอาแอบหวาดเสียวนิดนึงนะผมก็เลย เพราะว่า เราก็อยากจะเดินอย่างชิวๆ <laughs> ไม่ใช่ต้องแบบ มันมีใครสอยเราหรือเปล่าใช่ไหมฮะก็เลยก็เลยไปเดินที่สนามกีฬาอะไรเงี้ย แล้วแต่ว่าตอนนี้ผมกำลังเริ่มหาที่ที่มันแบบ ใกล้ขึ้นนะเออแล้วก็เดินได้ด้วยอะไรเงี้ยนะฮะเดี๋ยวกำลังค่อยๆดูว่ามีตรงไหนบ้างเพราะว่าเขาขี้เกียจแบบขับรถไปทุกวันเหมือนกันอะไรเงี้ย แล้วก็บอกว่าจริงๆทีเนี่ยนะไม่ต้องเดินก็ได้คุณอาจจะ ปลูกต้นไม้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่คนพูดถึงเยอะนะในในเชิงของนักปรัชญานะฮะเออนะสองอย่างเนี้ยผมว่า work ดีนะฮะ ข้อที่สองครับอันนี้บอกคนพูดบ่อยก็คืออยู่กับปัจจุบันนะฮะ Alan Watts บอกไว้ว่า this is the real secret of life to be completely engaged with what you are doing in the here and now and instead of calling it work realize it's play นะก็คือนั่นแหละการอยู่กับปัจจุบันนั่นเองนะครับ อันที่สามบอก transcend your ego นะฮะ Alan Watts พูดไว้ภาษาอังกฤษนะเขาบอกว่า waking up to who you are requires letting go of who you imagine yourself to be คือคุณต้องปล่อยวางอีโก้ของคุณไปอ่ะเพื่อให้คุณเป็นคนที่ที่คุณสมควรหรือว่าอยากจะเป็นจริงๆว่างั้นเถอะนะฮะอีโก้นี่มันไปขัดขวางอะไรโอ้เต็มไปหมดเลย อีโก้นี่เป็นศัตรูที่ใหญ่ที่สุดของมนุษย์เราเลยก็ว่าได้นะฮะ สำหรับ Alan Watts ไอ้คำว่า transcend your ego เนี่ย นะฮะถ้าคุณจะทำได้เนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนว่า ตัวตนของคุณกับตัวตนของคนที่คุณคิดว่าคุณเป็นในตอนนั้นเนี่ยนะฮะ มันแยกออกจากกัน ข้อที่สี่อุ้ยนี่ชอบมาก overcome the illusion of control อืม คือ ต้องยอมรับจากใจจริงให้ได้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยคุณมี อำนาจในการควบคุมสิ่งต่างๆรอบตัวคุณน้อยมากๆเลยนะคนเราชอบคิดว่าควบคุมอะไรได้เยอะใช่ไหมน้อยมากน้อยมาก เราอ่ะมีความหวังมนุษย์เนี่ยนะฮะมีความหวังเหลือเกินที่อยากจะควบคุมและต้องการของให้มันเป็นไปตามเส้นทางที่เราอยากจะให้เป็นแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันยากมากจริงๆนะแล้วมันก็จะผิดหวังด้วยถ้าหวังแบบนั้นการันตีการันตีที่จะผิดหวังค่อนข้างแน่นอน แต่หากเราใช้ชีวิตโดยที่เข้าใจว่าเฮ้ยการควบคุมชีวิตเนี่ยมัน มันเป็นไปไม่ได้หมายถึงว่าควบคุมของทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเรามันเป็นไปไม่ได้เขาใช้คำว่า surrender to natural flow of existence ก็คือคุณต้องยอม ศิโรราบต่อ ต่อธรรมชาติ อืมต่อธรรมชาติว่าชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละแล้วก็ มีความสุขกับมัน นะฮะแล้วคุณจะเป็นอิสระ ข้อที่ห้าครับคือ ปล่อยวางสิ่งของที่มันเป็นแพ็กเกจที่ติดมากับคุณทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น อำนาจ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของจริงๆนะฮะ แม้แต่กระทั่งความรักนะ คำว่า let go ไม่ได้แปลว่าทิ้งหมดนะฮะหมายถึงว่า ในที่ในความหมายของเขาก็คือว่าคุณต้อง คุณต้องรู้ว่าของพวกนี้ทุกอย่างเนี่ยในที่สุดวันหนึ่งคุณมันก็ไม่ใช่ของคุณอยู่ดีอะนะเพราะฉะนั้นก็กลับไปที่อันเดิมอะนะฮะก็คือปล่อยให้เป็นเป็นไป ตาม flow of existence อะนะฮะ ข้อที่หกเขาบอกว่า embrace playfulness อืมแปลว่าอะไรฮะ แปลว่า เฮ้ยชีวิตคนเราเนี่ย มัน มันจริงจังก็จริงแต่ว่ามันไม่ต้องจริงจังตลอด มนุษย์ส่วนใหญ่บนโลกใบนี้เนี่ยมีแนวโน้มที่จะใช้ชีวิตแบบจริงจังเกินไปนะฮะแล้วก็ซีเรียสมันก็เป็นทุกอย่างหนึ่งเลยนะฮะเหมือนราวกับว่าเขาใช้คำนี้นะผมชอบบอกว่าราวกับว่าการที่เป็นคนไม่ซีเรียสกลายเป็นคนมนุษย์ที่ไม่มีคุณภาพเพราะว่าฉันเพราะว่าไม่ซีเรียสก็เลยแบบเอ้ยคุณเป็นคนแบบไม่จริงจังกับชีวิตหรือเปล่าอะไรแบบนี้ แต่ Alan Watts บอกว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยการที่คุณซีเรียสมากเกินไปเนี่ยนะ มันไม่ใช่ว่าทำให้ชีวิตคุณดีนะบางทีมันทำให้ชีวิตคุณแย่เพราะอะไรเพราะว่ามันไป ปล้นความสามารถในการสร้าง creativity ใหม่ๆนะฮะความสามารถในการที่จะตอบสนองต่อสิ่งต่างๆได้อย่างทันท่วงทีแบบแบบคิดปุ๊บทำเลยมี creative สามารถที่จะรับสถานการณ์ได้รวดเร็วและสำคัญที่สุดมันปล้นคุณไปจากความสุขที่คุณควรจะต้องมีเพียงเพราะว่าคุณตั้งความซีเรียสไว้เป็นธงในการดำเนินชีวิต แบบนี้ข้อสรุปเนี่ย Alan Watts บอกว่าการค้นหาความสุข แล้วก็ playfulness คือความความสนุกสนานรื่นเริงในทุกๆวัน นะฮะในทุกๆวันนั่นน่ะคือ การมีชีวิตที่ดี เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณผ่านหนึ่งวันไปโดยที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ enjoy หรือไม่ appreciate อะไรเลยสักอย่างเดียวในวันนี้เนี่ยนะฮะ อันเนี้ย เป็นเรื่องที่ควรระวัง ซึ่งผมเห็นด้วยนะ คือ อย่างอย่างวันนี้ตอนที่อัดพอดแคสต์อยู่นะขณะนี้เนี่ยผมก็เพิ่งออกจากที่ประชุมที่แบบเป็นเรื่องที่เครียดประสาทจะกินมากๆแล้วก็เมื่อกี้ก็เดินเครียดมาจนกระทั่งจนกระทั่งพอมานั่งปุ๊บเนี่ยแล้วก็เอ่อมีคนส่งหนังสือเล่มนึงมาให้ซึ่งถูกใจมากเนี่ยนะฮะก็เลยรู้สึกว่าอ้าวเฮ้ย happy ดีมีคนส่งหนังสือมาให้ด้วยนะฮะ แล้วก็รู้สึกเออขอบคุณที่คนนี้เขาส่งหนังสือมาให้ก็ ก็รู้สึกว่าเออวันนี้ มันรู้สึกยิ้มได้ขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่า เออเมื่อกี้จริงๆในห้องประชุมเราก็เครียดเกินไปนะเรื่องมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นมันก็มีทางออกนะฮะอย่างเงี้ย ผมคิดว่าชีวิตคนเรามันต้องมี angle ประมาณนี้อยู่เสมอๆนะครับก็ Alan Watts นะฮะขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ five minutes podcast presented by Lunio ที่นอนยางพาราภาษานวัตกรรม NASA Feel the float นอนเบาสบายเหมือนไร้แรงโน้มถ่วง พิเศษสำหรับผู้ฟัง Mission to the Moon Podcast เมื่อซื้อที่นอนรุ่น Lunio Gen ทรี Pro รับส่วนลดสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาท พร้อมของแถมมากมาย เท่านั้นยังไม่พอเพียงใช้โค้ดส่วนลด Lunio ไฟว์ เมื่อซื้อสินค้าทางเว็บไซต์หรือทางเพจ Facebook Lunio ลดเพิ่มทันทีอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เท่านั้น